ยินดีต้อนรับสุพรรณบุรี เอฟ ซี และลำปาง เอฟ ซี เข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง เพื่อลงทำการแข่งขันไทยลีก สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับที่สนามกีฬาลำปางครับ ฝากไปที่นิรุตนิรุตให้ช่องนี้ไปแล้วครับมีพื้นที่แล้วครับทางขวาของ สุพรรณยกยาวมาแถวสองโอ้ล้นไปแต่ยังมีแถวสองได้อยู่กึ่งยิงกึ่งผ่านมาแล้วซัดอีกทีหนึ่งโอ้ยังอยู่ในกรอบไม่พ้นขีดอันตรายของ ยังไม่ได้ครับ จังหวะที่เน้นๆเนี่ยเป็นฝั่งของทีมเยือนเลยครับมาอีกแล้วครับ สุพรรณคัดแบ็กมาตรงนี้โอ้ยังได้อยู่กิติพงศ์ครับโอ้ย อยากแดนข้างครับ ยกมาเนี่ยโอ้ณัฐวุฒิเนี่ยไปจังหวะแรกเนี่ย มันโดนไม่เต็มเท้านะครับที่สนามกีฬาเชียงใหม่เนี่ยก็สกอร์คงเสมออยู่นะครับ เอาแล้วมาโอ้โห เผลอแป๊บเดียวฮะโอ้ยิงไม่ได้เต็มเท้าเลยครับ ของเอาแล้วไปเสียบอลตรงนี้สุพรรณบุรีโอ้ย แม่ โอ้โห ข้ามหัวกิติศักดิ์บุษวัสดิ์ไปแล้วนะครับโอ้จังหวะเนี่ย เล่นเล่นลูกเตะมุมครับวสันต์สมานศิลป์ยกมาแล้ว ตรงนี้แล้วนอลเซโอ้โห โก้ โอ้โห ยี่สิบสามของเกมครับ
ลำปางเอฟ ซี ลำปาง เอฟ ซี
นรเศรษฐ์หลักทองครับ
ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จาก ผู้เล่นหมายเลขสิบครับนรเศรษฐ์หลักทอง
ครับ โอ้ไม่ใช่เอาจนได้นะ มาจังหวะเดียวนะครับโอ้โห สุพรรณเนี่ยมีโอกาส สองสาม จังหวะครับทำไม่ได้เอาแล้ว <laughs> อีกแล้วครับสหวิทย์ ปล่อยครับปล่อยให้กับชิมจูชานคิมจูชานโยกแล้วโอ้โห โอ้ สองศูนย์เลยครับ โอ้โห สหวิทย์ขำเปี่ยมนะครับ นี่จังหวะนี่ครับ โอ้โหสั้นมากครับ โอ้ชาตรีเนี่ยก็ปล่อยครับปล่อยให้คิมจูชานแล้วก็ มุมตรงนั้นเนี่ยโอ้ยิงเบียดไปแถวสองนะครับ นี่รู้จำเริญศรี เบิร์นหมาเลยครับช่องนี้อ้าว หมดมืดแล้วคุซาโว เอาแล้วครับโอ้ไล่มาแล้วเป็นประตูที่เรียกว่าประตูสำคัญนะครับ เนี่ยยกมาช่องนี้ครับ บอลตกพื้นทีหนึ่งแล้วเลโอครับหัวมืดครับ โอ้โหโดนลงโทษเลยครับ จะเปิดโค้งหนีมือประตูออกมาครับ ยกมาแถวสองเป่าที่เลโออีกแล้วโอ้ย เลโอครับโอ้โหสิน อรวิจบเกมในครึ่งเวลาแรกเลยครับที่ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับเคลียร์ไม่ได้ นิรุตครับ ได้ยกไม้ทีนึงอ้าว สั่นไม้ไม้ของสุพรรณโอ้ย
โอ้โห ครับ
เปิดมาแถวสองโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เล่นดาวรุ่งครับยกเปลี่ยนแกนไปขวาเลยครับแล้วแม่นแล้วมีพื้นที่โอ้โห
โอ้โหครับ
กิติพงศ์ครับให้ต่อมากิติพงศ์เข้ากลางเฉียนจิต ใส่ก้อยลูกนี้โอ้โดนดัก
นรเศรษฐ์ตัดดีครับ
แล้วย
โอ้โหิ
ง
ใจคอเอาจะเอาลูกไปไหมร่วง
โอ้โห
โอ้โหนิดเดียวครับบอลไม่มันไปตกตรงตัวพอดีโชคดีนะครับ
โอ้จาก จากมุมตรงนี้เนี่ย เรียนตามตรงว่ามองไม่ชัดจริงๆนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยสหวิทย์เสียหลักไปแล้วนะ
ก็
เสียหลักไปแล้วโอ้โหยัง เซฟในท่านอนเลยครับ
ตอนนี้
เจนจิตครับ ให้ไปสายลงมาใหม่ครับเจษฎากรเจษฎากรได้ดวงกันมีโชค บอลยังอยู่ที่เจนจิต ตรงนี้ของ โอ้ยกดลูกนี้ก็เบาไปครับ คิมจูชานออกไงแล้วเอา
รู้รู้ว่าใครเข้าแหละแต่ไม่รู้ยังไม่รู้
ใช่
รู้ว่าไม่รู้ว่าคิมจูชานออกกับใคร
ออกกับเบอร์แปด โอ้โหลูกนี้ก็เหินข้ามคานไปเลย อ้าวผู้ตัดสินครับ ก็ ขออนุญาตจบเกมเลยครับที่ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ